สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อยู่กับช่อง Quest Game กันครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนคอมโบนะครับ ไปดูกันเลย จะมาสอนคอมโบนะครับ ไปดูกันเลย ไซตามะ
แม่เคยตัดนะ พ่อแม่ทำทำตรงนั้นแม่ตรงที่ไปสั่งให้แม่ทำหน่อยได้ไหม ขามันเจ็บไปเฉยหรอกทุกวันก็อ่อม
โทษทีนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย
พ่อเขาเรียกอ่อมแซบอ่อมแซบกันไง
เมื่อ เมื่อเออเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นี่นะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย